สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ในวันดีๆ อีกวันค่ะที่เรามีโอกาสได้มาดื่มกาแฟไอรดาคอฟฟี่พัทนะคะ สภากาแฟยามเช้าค่ะ หลายท่านบอกว่าเอ๊ะกาแฟต้องกินตอนเช้าไหม หรือกินตอนไหนได้บ้าง หรือไม่กินกาแฟจะกินได้ไหมเออนะคะ อย่างเราเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบดื่มกาแฟนะค่ะเวลาที่เราจะไปตามร้านคาเฟ่เราก็จะสั่งเป็นเมนูอื่นนะคะที่ที่ไม่กินกาแฟเนาะเพราะเรากินแล้วเราจะบีบหัวใจนะคะ
ใช่ค่ะ
กินแล้วจะเหนื่อย กินแล้วจะแบบโอ้โหมันอาการมันออกเลยเนาะนี่คือตัวเราเองที่เจอแต่วันนี้ค่ะไอรดาคอฟฟี่พัทมีดีอย่างไรและที่สำคัญค่ะกระดะนะคะ
อืม ใช่ค่ะนะคะ
มีโอกาสได้ไป ดื่มแล้วเป็นยังไงบ้างอยากให้มาแบ่งปันค่ะ
ดื่มแล้วค่ะ ค่ะ ก็สวัสดีนะคะ ก็กาดานราธิวาสนะคะ ก็ที่จริงนะรอบียะห์ อาลีมามะนะคะ ก็อยู่นราธิวาสนะคะ เป็นคนที่ เอ่อ ไม่ชอบกาแฟนะคะ เพราะว่าจากการที่ดื่มกาแฟเนี่ย มันทำให้เราใจสั่น แล้วก็มันทำให้เรารู้สึกว่า เอ่อ นอน นอนไม่หลับนะคะ ก็มันทำให้เราไม่ ไม่ ไม่ชอบดื่มกาแฟนะคะ แต่บังเอิญจังหวะหนึ่งนะคะ ที่เรามีอาการที่ว่าถ่ายยากนะคะ ถ่ายยาก มันทำให้รู้สึกว่า เอ้ย อยากจะลองทานดู อยากจะลองดื่มดูกาแฟของเรานะคะ ก็เลยลองชิมดูนะคะ แต่จังหวะที่ชิมนะคะ ก็ชิมประมาณสองทุ่มกว่าๆ ก็ตกใจเหมือนกัน กลัวจะนอนไม่หลับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ย คือเราจะนอนไม่หลับอยู่แล้ว ถ้าทาน ถ้าดื่มกาแฟนะคะ ก็ตัดสินใจดื่มนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาที มันทำให้รู้สึกว่า เอ้ย อยากจะเข้าห้องน้ำ แต่มันไม่ได้มวนท้องอะไรนะคะ ก็เลยเข้าห้องน้ำ เอ้ย มันถ่ายง่าย ทีเนี้ยกาดาก็เลยแบบ อ่า สำหรับสุขภาพโอเคแล้ว ตอบโจทย์แล้วกาแฟสำหรับกาดานะคะ กาดาก็เลยได้แนะนำกับ อ่า ท่านผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะ ซึ่งจากท่านเนี้ยเขาไม่ชอบกินอาหารเสริมเลยนะคะ ไม่ชอบกินอาหารเสริมเลย กาดาก็เห็นดูเขาดื่มกาแฟนะคะ ก็เลยเปลี่ยนวิธีนะคะ บอกว่าดีไหมถ้ามาลองทานกาแฟของเราเพื่อสุขภาพนะคะ เขาบอกว่าแล้วจุดเด่นอะไรของกาแฟเรา กาดาบอกว่าเห็นแล้วว่าเขาเป็นเบาหวานนะคะ ก็บอกว่ากาแฟของเราเนี่ยสามารถช่วยในเรื่องเบาหวานได้ เพราะมีข้าวกล้อง ห้าสายพันธุ์นะคะ ในนี้เขาก็เลยลองดื่มนะคะ แต่กาด้าไม่นึกนะคะว่าเขาจะมีแผล อ่า ที่ขานะคะ สรุปนะคะ เขาทานไปแล้วแผลเขาแห้งค่ะเบาหวาน
ว้าวแผลเบาหวานแห้ง
อ่า แผลเบาหวานแห้งนะคะ จากการที่ดื่มกาแฟนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
เออ
กาด้าก็ว่าท่านที่แบบเป็นเบาหวานเนี่ย เปลี่ยนมาลองทาน มาลองดื่มกาแฟของไอรดาดูนะคะ
อือฮึ
มันอาจจะช่วยในระดับหนึ่งในเรื่องของสุขภาพของคุณได้นะคะวันนี้ภูมิใจนะคะ
ค่ะ
กาแฟนะคะ พาไป สองร้อย กล่องก็
ไม่พอ
ไม่พอขายค่ะค่ะ
นะคะ
ก็เลยตอนนี้กลายเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟค่ะ
อา
จากคนไม่ชอบกาแฟแต่นี่ชอบดื่มกาแฟค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกท่านลองนะคะ ลองทานดูนะคะสินค้าของ
เดี๋ยวเรามาลองชงทานกันเลยนะคะเนาะก็ดังนั้นค่ะเป็นผงชงเพื่อสุขภาพเนาะดังนั้น
อ่ะ โอเคค่ะ เพื่อสุขภาพ
หลายท่านบอกว่าก็ไม่ไม่เอากาแฟอยากไม่เอากาแฟแต่เราสามารถที่จะชงนะคะกาแฟไอรดานี่
จะชงค่ะ
นี่เลยนะคะเดี๋ยวจะชงชิมกันเลยนะคะ อ่า
น้ำเยอะไปหรือเปล่านี่นะคะ เต็มหมดแล้วนะคะ อ่า
อืม
หอมนะคะ อ่า
อืม ทุกท่านคะ
หอมนะคะกาแฟของเรานะคะ
หอมค่ะ
หอมมากๆเลยนะคะ
แล้วก็ที่เราใส่น้ำร้อนก่อนนะคะ ทุกท่านคะ ผงกาแฟเขาจะค่อยๆละลายของเขาเองเลยนะคะ อุปกรณ์นี้แค่ไปช่วยทำการเคลื่อนไหวนะคะ ให้ให้มันละลายเพิ่มมากขึ้นแค่นั้นเองนะคะ เขาละลายตัวได้ดีมากเนาะจากนั้นท่านที่ชอบน้ำน้อยก็ใส่ปริมาณน้ำเพียงเล็กน้อย
อ่าสี่นาทีนะ
เดี๋ยวเราจะจิ้มกันเลย สะดวกจิ้มเลยนะคะ
อ่านี่ค่ะสี่นาทีแล้วสี่นาทีแล้ว เป็นไงคะ
อืม อร่อยกลมกล่อมค่ะ
อร่อยค่ะใช่ค่ะ เนี่ยคือกาแฟของบริษัทไอรดาคอฟฟี่พลัสค่ะ
ใช่โอเคค่ะ นะคะ ก็วันนี้ค่ะ ดื่มผงชงเพื่อสุขภาพเนาะ
เดี๋ยวร้อนกัน
ไอรดา Coffee Plus นะคะ เป็นกาแฟสำเร็จรูปชนิดผงนะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตดื่มนะคะ
นะคะ ที่มาในรูปแบบของ สี่สิบ in หนึ่ง โอ้โห รวม สี่สิบ อย่างมาในหนึ่งเดียวเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีวิทยากรผู้ที่มีองค์ความรู้ในเรื่องของส่วนผสมหรืออัตราส่วนที่มาอยู่ในกาแฟนี้
โอเค อืม
แล้วทำไมทำอย่างไรนะคะ
ค่ะ
ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานที่กระดาพูดถึงเมื่อกี้สามารถทานได้เนาะแล้วที่สำคัญค่ะ
อืม ทานใจ
อาการเขาดีขึ้น แผลเบาหวานแห้ง โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะคะ
แห้ง
นี่คือสิ่งหนึ่งที่วันนี้หลายคนบอกว่ากินกาแฟทั่วไปตามท้องตลาดนี่มันมีครีมเทียม
ใช่ค่ะ ใช
มีเขาเรียกว่าความหวานจากสารที่มันแต่งความหวานเนาะ
่ ค่ะ
มันก็เป็นเหตุให้ระบบการเรียกว่าขับน้ำตาลในเลือดมันเปลี่ยนไปนะคะ
อืม
แต่กาแฟของไอรดานะคะ
ใช่ค่ะ
ไปช่วยให้ระบบการทำงานของอินซูลินดีขึ้นนะคะมันก็เป็นเหตุให้ผู้ป่วยเบาหวานความดันกินได้นะนะคะ
ร่างกายใช่ใช่ ทานแล้วกินได้ค่ะค่ะเห็นไหม
กินค่ะ อืม ทุกท่านคะ กินก่อนนอนก็ได้ ไม่น่าเชื่อนะคะ
หลับหลับลึกหลับลึกเลยค่ะ
ไม่บีบหัวใจ หลับลึกอีกต่างหากนะคะเป็นผงชงเพื่อสุขภาพจริงๆค่ะ
หลับลึกเลยค่ะค่ะ <chuckles>
อืม